กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดทุกหม่องทุกบ่อนที่เคารพและฮักแพง ต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวแหล้บ้านนาคือเก่าพี่น้อง หลังจากที่ว่ากลับมาแต่เฮ็ดงานพี่น้อง กะสิได้มาล้างอุปกรณ์เนาะ คือถาดที่เฮาไปขายเครื่องพี่น้อง กะสิพาพี่น้องไปรับชมบันยากาศบ่อนเช่า หรือว่าบ่อนเฮ็ดงานพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง บ่อนเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย กะสิประมาณนี้พี่น้อง หลังจากที่ว่ากลับมาแต่เฮ็ดงาน อันนี้ก็เป็นแม่ครัว เพิ่นสิผักไก่ สิหมกไก่ เฮากะสิพาพี่น้องมาเบิ่ง อันนี้สิเป็นถังใส่พวกซี้นพวกเนื้อพี่น้อง ไปพี่น้อง สิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกัน พี่น้อง หลังจากที่ว่าเพิ่นกลับมาแต่เฮ็ดงาน เพิ่นก็สิพากันมาล้างถาดที่เพิ่นไปย่าง โอ้ อันนี้ก็สองสาว ไอ้ผู้บ่าวผู้สาวพี่น้อง
กำลังเอากันใหม่ๆ เอากันมื้อวาน
เอากันมื้อวานนี่บ่นี่ ผู้บ่าว บ่าวสาวพี่น้อง ข้าวใหม่ปลามันเพิ่นว่า
คืนละสาม
คืนละสาม <laughs> เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
คืนละสาม
นอน <laughs> ตื่นคืนละสามเทื่อ หวา ไหวบ่เว้ย เอ้า สู้เขาได้ สู้เขาได้ คือข่อยนี่บ่ได้ นอนอย่างเดียว ปลุกก็บ่ตื่น โอ้โห นอนก็บ่ตื่น เรียก ผู้ใดเรียก นี่แหละพี่น้อง หลังจากที่เฮามาเฮ็ดงาน กะสิมาล้างถาดไว้ มื้ออื่นกะทำงานต่อพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง อุปกรณ์เฮาสิมีตั้งแต่เบอร์ 1 ฮอดเบอร์ 12 พี่น้อง เป็นร้านค้า ตื่นมื้อเช้ามากะสิพากันไปตั้งแต่เช้าพี่น้องเอ้ย ไปทำงานพี่น้องเอ้ย หาเงินอยู่เมืองกรุงพี่น้อง บ่าวแหล้บ้านนากะได้มาทำงานอยู่เมืองกรุงพี่น้อง จั่งใดกะคอยติดตามบันยากาศไปนำกันพี่น้อง เอาพี่น้องคอยติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่ว่าเฮามาเข้างานพี่น้อง มื้อวานนี้เฮาล้างถาดเนาะ กลับจากงานเฮาก็ล้างถาด ล้างที่เฮาใส่เครื่องใส่ของเรียบร้อย เฮาก็ คือมื้อนี้เฮาก็มาขายพี่น้อง มาขายก็สิมีพวกส้มพี่น้อง ส้ม แล้วก็เป็นหมูย่าง แล้วก็เนื้อย่างพี่น้อง ตูดไก่ แล้วก็หัวใจไก่พี่น้อง เรียกว่าไตไก่ น้ำพริกพี่น้อง อยู่ข้างถนนพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ มีคนขายหลายคนพี่น้องเอ้ย ร้านค้าตรงกันข้าม อันนี้ก็สิเป็นร้านค้าเพิ่นขายไก่ทอดพี่น้อง อยู่ตรงข้ามกับอีกทางตะวัน ทางเหนือก็สิร้านขายกับข้าว เป็นข้าวราดแกง ข้าวราด ข้าวแกงพี่น้อง เนี่ย ลูกค้าก็บางมื้อก็หลายพี่น้อง บางมื้อก็บ่ค่อยหลายปานใด มีแต่รถแล่นผ่านพี่น้อง เพราะว่ามันติดถนนใหญ่ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบ่าวแหล้บ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเดินทางเข้ามากรุงเทพฯ หรือว่าเข้ามากทม. พี่น้องเอ้ย มาหาเงินหาคำ เพราะว่าอยู่บ้านเฮา หรือว่าอยู่บ้านของบ่าวลาวก็เศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง เวลาสิไปไสมาไสน้ำมันสิเติมก็ยังบ่มีพี่น้องเอ้ย ขนาดว่าน้ำมันแพง เขาว่าน้ำมันแพง แพง แพงส่ำใดผมก็ใส่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันบ่มีน้ำมันให้เติมพี่น้อง ก็เลยได้เดินทางจากบ้านเกิดพี่น้องมาเข้าสู่เมืองกรุงพี่น้อง กทม. มาหาเงินหาคำพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแหล้บ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง มื้อหน้าค่อยพ้อกันใหม่พี่น้อง ขอขอบใจพี่น้อง